สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่อง Naraichong Channel นะครับ ก็เป็นคลิปต่อเนื่องแล้วกันนะครับ ฉากเดิมชุดเดิมนะครับนานๆได้มาถ่ายทีก็ถ่ายให้คุ้มแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาตอบคำถามเอาใจคนที่อยากเป็นเจ้าของบ้านอยากมีบ้านบ้างแล้วกันนะครับ หลายคนก็ถามเข้ามาว่าเอ้ยอยากซื้อที่ดินนะครับ พร้อมสร้างบ้านเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ กับธนาคารเนี่ยเขาให้เงินยังไงให้ค่างวดงานมายังไงอะไรยังไงนะครับเรามาตอบคำถามให้ดูในคลิปนี้นะครับพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับไป ครับผมแล้วสำหรับคนที่มีที่ดินอยู่แล้วนะครับ หมายถึงว่าอาจจะมีที่ของคุณพ่อของคุณแม่ที่ดินมรดก หรือว่าไปซื้อที่ดินเก็บไว้แล้ว หรือจะไปกู้ซื้อทั้งที่ทั้งก่อสร้างอะไรก็ได้นะครับ คือระบบธนาคารเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คืออย่างเช่นเราเนี่ยไปกู้ซื้อที่ดินพร้อมจะสร้างบ้านเนี่ยหนึ่งธนาคารจะให้เราเป็นค่าที่ดินมาก้อนแรกนะครับ วันที่ไปจดจำนองนะครับ อย่างเช่นสมมติว่า ตรงนี้เป็นที่ดินเปล่านะครับ แล้วทีนี้เราจะไปกู้นะครับ มาซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับ แล้วก็สร้างบ้านแบบนี้ใส่ที่ดินตรงนี้นะครับ ธนาคารนะครับ วันแรกก็จะเอาเงินเนี่ยค่าที่ดินนะครับ ไปให้เจ้าของที่ดินนะครับ เพื่อให้เจ้าของที่ดินโอนค่าที่ดิน โอนชื่อในโฉนดที่ดินมาเป็นชื่อเรานะครับพอเป็นชื่อเราแล้วนะครับ หลังโฉนดก็จะสลักหลังว่าจดจำนองกับธนาคารนี้นี้นี้นะครับ ก็จะเป็นทรัพย์สินของเรานี่แหละ แต่ว่าติดจดจำนองกับธนาคารนะครับ อันนี้ก็คืองวดที่1นะครับ ส่วนค่าก่อสร้างเนี่ยธนาคารจะให้เป็นงวดอย่างเช่นนะครับ เราตกลงกับผู้รับเหมาไว้ว่าเราจะทำ5งวดงานนะครับ ก็คือ งวดงานละประมาณ 20% นะครับ5งวดงานก็ครบ 100% พอดีนะครับอย่างเช่นงวดแรกเดี๋ยวผมพาเดินไปดูว่างวดแรกจะเป็นอะไรนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นงวดงานที่1นะครับ โครงสร้างก็จะมีเสานะครับ มีเสามีพื้นนะครับ เทพื้นทำเสาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เสร็จงวดงานที่1 20% ก็เบิกเงินมาสมมติว่ากู้1ล้านบาทนะครับ สมมติว่ากู้ค่าก่อสร้าง1ล้านบาท อันนี้เขาก็จะให้มา 200,000 แสดงว่าเราต้องมีเงินเพื่อไปจ่ายงวดงานแรก200,000 ก่อนนะครับ เราถึงจะไปกู้สร้างบ้านได้ แต่ว่าถ้าเราไปจ้างผู้รับเหมาบางทีนะครับเขาก็จะแบบ advance ให้เราได้หมายถึงว่างวดงานแรกก็จ่ายไปแบบมัดจำส่วนหนึ่ง10,000 20,000นะครับ แล้วก็พอสร้างไปครบ 20% ก็ไปเบิกเงิน 200,000 เนี่ยมาให้เขาก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนน้อยนะครับ ถึงจะทำแบบนี้ได้ ส่วนใหญ่เขาก็จะขอเบิกก่อนนะครับ ก็งวดงานแรกก็เบิกก่อน 10% 20% นะครับ พอ ได้เท่านี้ก็เอามาจ่ายเขา 20% นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยร้อยทั้งร้อยเบิกก่อนนะครับเราก็ต้องหาเงิน 200,000 มาจ่ายเขานะครับพอเสร็จ 20% เราก็เบิกเงินธนาคารเรามาเก็บไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนอีก 20% ก็อาจจะเป็นแบบนี้นะครับแบบมีหลังคาขึ้นมานะครับก็ไปเบิกอีกนะครับ พอ 60% ก็ก่อฉาบอะไรเรียบร้อยก็เบิกอีกนะครับทีนี้ก็มาปูกระเบื้องทำฝ้าติดสุขภัณฑ์ทำความเรียบร้อยก็เบิก 80% 100% ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการให้เงินนะครับก็คือครั้งแรกเนี่ยก็คือให้ค่าที่ดินนะครับก็คือเอาไปจ่ายเจ้าของที่ดินเพื่อให้ที่ดินนะครับมาเป็นชื่อเราแล้วก็จดจำนองกับธนาคารนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะให้งวดงานนะครับเป็นงวดงวดตามที่เราตั้งเบิกไปนะครับบางผู้รับเหมาก็10งวดบางผู้รับเหมาก็5งวดนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการให้เงินทีนี้หลักๆเลยสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับถึงเราจะกู้ธนาคารได้แบบว่า cover ทั้งค่าที่ดินนะครับและค่าก่อสร้างสมมติว่าจะซื้อที่ดิน 500,000 สร้างบ้านล้านหนึ่งกู้ได้เต็มล้านห้าแต่ว่าเราก็ต้องมีตังค์นะครับหนึ่งก็คือไปจ่ายพวกแบบว่าค่าจดจำนองนะครับค่าโอนนะครับแล้วทีเนี้ยตอนสร้างบ้านเราก็ต้องมีส่วนหนึ่งที่ไปมัดจำผู้รับเหมานะครับ บางเจ้าก็จะเอาก่อนเลย 10% 20% นะครับเราก็ต้องไปมีจ่ายตรงนี้นะครับแต่บางเจ้าเขาก็สามารถ advance ให้ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่ตกลงกันและคุยกันได้ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราใจร้อนนะครับ เรามีที่อยู่นะครับแต่เราเซ็นสัญญาผู้รับเหมาไปแล้วนะครับอยู่ในขั้นตอนการยื่นกู้หมายถึงว่ายื่นเอกสารแบบว่าแบบแปลนก่อสร้างสัญญาก่อสร้างใบอนุญาตก่อสร้างอะไรยื่นไปหมดแล้วนะครับแต่ธนาคารไม่อนุมัติแต่ว่าเราไปสร้างก่อนแล้วนะครับหมายถึงว่าผู้รับเหมาก็กดดันเลยเฮ้ยเฮียพี่ทำก่อนเลยเนี่ยเดี๋ยวกู้ผ่านอยู่แล้วทำเลยนะครับทำไปยังไงก็ต้องรอ 20% ถึงเบิกได้อยู่ดีนะครับ ทีเนี้ยสมมติว่า กู้ไม่ผ่านสักทีนะครับทำไปแล้ว โครงสร้างก็ทำแล้วหลังคาก็ขึ้นแล้วก่อก็ก่อแล้วนะครับอาจจะหมายถึงแบบว่าเท่านี้เท่าบ้านผมเนี่ยอาจจะก่อแล้วนะครับแล้วทีนี้สามารถไปกู้ได้ไหมนะครับก็สามารถกู้ได้นะครับเขาก็จะออกมาดูที่ดินนะครับแล้วก็ออกมา ดูว่าเอ้ยเราจะสามารถกู้ได้เท่าไหร่นะครับที่ดินมีมูลค่าเท่าไหร่แล้วบ้านที่จะสร้างเนี่ยสมเหตุสมผลไหมกับที่จะกู้ล้านหนึ่งนะครับพอกู้ผ่านปุ๊บนะครับเราก็สามารถเบิกงวดงานได้เลยก็เบิกโครงสร้างเบิกหลังคาเบิกก่อฉาบได้เลยนะครับเขาก็จะให้เงินมาตามเปอร์เซ็นต์นะครับก็ไม่ต้องกังวลว่าสร้างไปก่อนแล้วจะเบิกทีหลังได้ไหมนะครับเบิกได้นะครับสร้างไป 90% แล้วก็สามารถเบิกได้นะครับก็ยังเบิกได้อยู่นะครับเบิกได้ตลอดนะครับไม่ต้องกังวลในจุดนี้นะครับสรุปนะครับธนาคารจะให้เงินก้อนแรกก็คือค่าที่ดินนะครับแล้วก็ค่าก่อสร้างให้เป็นงวดงวดนะครับ งวดสุดท้ายจะได้ต่อเมื่อบ้านเสร็จสมบูรณ์ 100% นะครับก็คือหลอดไฟน้ำไหลทุกอย่างนะครับถึงจะได้ งวดงานสุดท้ายนะครับก็คืออาจจะเป็นงวดงานที่5งวดงานที่6งวดงานที่7งวดงานที่8อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะตกลงว่าเราจะเบิกกี่งวดงานนะครับแล้วทีนี้บางธนาคารนะครับ เดี๋ยวนะครับมีอะไรเข้าตาอย่างเช่น ธนาคารธอสนะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อหน่อยของจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับก็คือเขาแบบว่า มีคนผู้กู้เนี่ยหมายถึงว่าไปกู้ซื้อที่ดินพร้อมจะสร้างบ้านเนี่ยแล้วทีนี้ไปได้ค่าที่ดินมาแล้วไม่สร้างบ้านหมายถึงว่าถ้ากู้ที่ดินเปล่าอ่ะธนาคารไม่ให้เงินมากู้ก็เลยใช้เล่ห์กลว่าจะไปกู้ซื้อที่ดินนะครับพร้อมจะสร้างบ้านธนาคารเลยอนุมัติค่าที่ดินมาให้แบบ 80-90% อ่ะก็พอไปจ่ายเขาได้อ่ะแต่ที่ไม่สร้างบ้านแล้วนะครับพอนี้พอเบิกมาแค่ค่าที่ดินก็จะได้ใช้หนี้แค่ค่าที่ดินใช่ไหมค่าบ้านยังไม่เบิกมาก็ยังไม่ได้เป็นหนี้บ้านก็ไม่สร้างสักทีนะครับมันก็เลยให้ทำให้ธนาคารเนี่ยเกิดความแบบว่าเกิดความระแวงนะครับในคนต่อๆไปที่จะมากู้นะครับธนาคารก็เลยทำอย่างนี้นะครับก็เลย ค่าที่ดินพร้อมค่าก่อสร้างเนี่ยรวมกันมาเป็นก้อนเดียวกันเลยก็คือสมมติค่าที่ดิน 500,000 ค่าก่อสร้างล้านหนึ่งใช่ไหมรวมมาเป็นเงิน 1,500,000 บาทแล้วให้ ทีละงวดงานอย่างเช่น งวดงานแรก 20% ก็คือให้ 20% ของค่าที่ดินและให้ 20% ของค่าก่อสร้าง ก็ทำไปอย่างเงี้ยจนกว่าจะครบ 1.5 ล้านบ้านเสร็จถึงจะได้เงิน 1.5 ล้านก็คืองวดแรกไม่ได้ค่าที่ดินเพราะฉะนั้น วันที่เจ้าของที่มาโอนที่ให้เจ้าของที่ไม่ได้ตังค์ ต้องรอเราสร้างบ้านเสร็จก่อนเจ้าของที่ถึงจะได้ตังค์ครบ เราเจ้าของที่หมื่นทั้งหมื่นนะครับไม่ใช่ร้อยทั้งร้อยไม่ยอมครับก็เลยทำให้ถ้าคนร้อยเอ็ดจะกู้ซื้อที่ดินพร้อมสร้างบ้านนะครับกู้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่ได้นะครับเพราะว่า ไม่ให้เงินเจ้าของที่ดินนะครับจะไปให้ตอนบ้านสร้างเสร็จนะครับ มันก็เลยทำให้แบบว่าเป็นแบบว่าข้อจำกัดนิดนึงนะครับสำหรับธนาคารอาคารสงเคราะห์ของร้อยเอ็ดนะของสาขาอื่นไม่ทราบนะครับแต่ว่า เขาก็ให้เงินเยอะนะหมายถึงว่าถ้าจะไปกู้สร้างบ้านของเขาเขาก็ให้เยอะดอกเบี้ยถูกผ่อนได้นานนะครับก็เป็นข้อดีนะครับทำให้คนอย่าไปกู้เยอะแต่ว่ามันมีข้อจำกัดตรงที่ไม่สามารถกู้ซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างได้แหละเพราะว่าเขายังไม่ให้ค่าที่ดินไปในครั้งแรกนะครับที่โอนที่มาเป็นชื่อเราแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีที่ดินอยู่แล้วนะครับ มีที่พ่อที่แม่ที่เราหรือที่ที่เราเคยซื้อไว้อะไรก็ตามแล้วเราจะไปกู้สร้างเนี่ยก็คือได้เงินเยอะผ่อนได้นานดอกเบี้ยถูกมากนะครับก็คือแนะนำเลยนะครับสำหรับแบงค์นี้แต่ถ้าจะไปกู้แบบซื้อทั้งที่ดินแล้วก็มาสร้างบ้านด้วยนะครับก็ต้องคุยกับเจ้าของที่ดินนิดนึงนะครับแบบว่าเอ้ยพี่เดี๋ยวค่าที่ดินเนี่ยผมผ่อนเป็นงวดๆได้ไหมทุกครั้งที่ผมเบิกงวดงานบ้านอ่ะผมก็จะทยอยจ่ายค่าที่ดินพี่ถ้าเขาโอเคก็โอเคตามนี้นะครับถ้าเขาไม่โอเคก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าค่าที่ดินของเราเนี่ยยังไม่ได้นะครับจะได้ก็ต่อเมื่อบ้านเราเสร็จนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการกู้ซื้อที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับหลักๆก็คือต้องเตรียมเงินค่าจดจำนองนะครับค่าโอนที่ดินนะครับ แล้วก็ค่าก่อสร้างบ้านงวดแรกนะครับ แต่ถ้าผู้รับเหมา advance ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างเช่น ผู้รับเหมาที่ผมรู้จักที่ผมสนิทนะครับ ผมก็จ่ายไปแค่10,000เดียวนะครับมัดจำไปแค่10,000เดียว พอสร้างไป 20%เสร็จโครงสร้างก็เบิกธนาคารมาให้แกนะครับ แกก็รู้สึกว่าเออก็โอเค เขาก็สามารถ advance ให้เราได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่บริษัทแล้วแต่ผู้รับเหมาแต่ละเจ้านะครับ แต่ละเจ้าไม่เหมือนกันก็ต้องลองไปคุยดูหลาย ๆ เจ้านะครับ ไปเปรียบเทียบราคาดูว่าเอ้ยแปลนแบบนี้คุณสร้างให้เท่าไหร่วัสดุได้อะไรยังไงนะครับ แล้วก็จะมาสร้างวันไหนเสร็จวันไหนนะครับ ก็ไปคุยดูเปรียบเทียบราคาดูนะครับ แล้วก็เรื่อง advance เนี่ยก็สำคัญนะครับ ก็ถามก่อนว่า advance ได้ไหม advance ไม่ได้ก็ต้องหาที่ใหม่ ถ้าเราไม่มีเงินจริง ๆ นะครับ แต่ถ้าเราพอมีตังค์อยู่แล้วก็ให้เขาเบิก 5% 10%ไปนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะคุยกันได้แบบไหนนะครับ วันนี้ก็มาพูดให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนของคุณได้ดูด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ